บ่เหลือยอมเย้าให้กันโอ้ตัวฉันยิ่งตรงคมคืน ขอบินเจอแจวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่คอยกับเอาทุกคืน อยากจะชื่น ดังพอนกยาง
โอ้ลูกนกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขา
เขาจะรักหรือว่าจะชัง
จะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง
จงกลับมาให้ความหวัง
อย่าด่วนชัง
อย่าด่วนชัง ค่อยขอฝากคำ
ค่อยขอ ฝากคำคร
ขอบคุณค่
ั
เอ้า
บผม
ะ
จะไหนจะมาพัดหลานชะย่ำหนาวเดี๋ยวนี้เอา
มันบ่ ย่ำหอนจะสิมาบี้ลูกไป
หนูแห้งหนาวอยู่
เต็มเฮ้ยลุงเอกกะเจนบ่หูอย่างเนาะ
ขอบคุณพ่อบีบอสนะคะ ขอบคุณพ่อบีบอสแม่นุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เมตตาลูกสาวนะครับผม
ครับพี่น้องขอบคุณความอ่านความแพงจาก
ครับ
พี่น้องแฟน
อีหลาย้ำมาอีกลูกมองนี้
มองแล้วมันเป็นปองเลยมันไปบ่ได้มันที ขอบคุณหลายๆครับ
เอามวน